ก็ร้องไห้ไปเลยสิคะ มิลลิน้ำตาแตก บังชาน Stray Kids ถึงใน VLIVE ยืดอกยอมรับแบบไม่กักว่าหลงรักเคป๊อปและออกตัวเป็นติ่งเกาหลีมา
หนูหนูดีใจ
เจ็ด ปีเต็ม
หนูดีใจอ่ะ
สำหรับแรปเปอร์สาวมิลลิดนุภา เจ้าของเพลงชื่อดังสร้างชื่อพักก่อน ที่ล่าสุดออกอาการตื่นเต้นด้วยความตื้นตันใจ เมื่อไอดอลในดวงใจอย่างชางบิน หนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์ชื่อดังของเกาหลีใต้วง Stray Kids พูดชื่อ เธอ แต่ล่าสุด
I think Millie is gonna be my new favorite um
ทำเอามิลลิ ถึงกับน้ำตาแตกกั้นความรู้สึกเอาไว้ไม่ไหวเมื่อ หนุ่มบังชาน
female rapper because I don't know, I think just
leader วง Stray Kids พูดถึงเธอใน VLIVE
because this verse.
ชื่นชมการแรปของมิลลิที่มีเอกลักษณ์ และยกให้เป็นแรปเปอร์หญิงคนใหม่ที่เขาสนใจและชื่นชอบ พร้อมกับบอกอีกว่าจะคอยติดตามผลงานของมิลลิต่อไป งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของสาวมิลลิ และแฟนคลับของหนุ่มๆวง Stray Kids ต่างปลื้มอกปลื้มใจแทน และรอคอยอย่างมีความหวังว่าอยากเห็นทั้งคู่ได้ร่วมงานบนเวทีเดียวกันในสักวันค่ะ